สถานการณ์คนหนีตายเออพี่โอ้ยผม ผมเครียดเลย แต่ว่าแต่ ศูนย์อพยพเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาแถวสารคามเราก็มีเลยคือบางคนหนีมาแบบว่าคิดว่ามันน่าจะชัวร์สุดนะเพราะว่าถ้าอยู่ในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์อยู่เนี่ยก็ก็กลัวมันมันเออก็ก็ยังกังวลอยู่ ตอนนี้เสียงดังตุ้มตามตามแนวตะเข็บครับพี่เดี๋ยวผมก็จะไปแต่ผมก็คงอาจจะไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนั้นนะครับก็จะไปตามจุดพักพิง นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งจะแบ่งให้พี่ทหาร นะครับเจ้าหน้าที่ทหารที่เขาจะมามารับเอานะครับ เช็คให้ชัวร์เรื่องสถานการณ์ไม่ค่อยดีวันวันวันนี้ยิ่งยิ่งหนักกว่าเมื่อวาน ผมจะไปถึงเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ ก็ได้ของเยอะพอประมาณ อยากทานชาเขียวญี่ปุ่นแม่จะไปชิมจ้าขอบคุณครับเดี๋ยวชงเองเลยให้พี่โอพี่โอไปเรียนมานะครับ พี่โอไปเรียนมาเดี๋ยวผมจะสอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่โอสอน <laughs> มันต้องอร่อย เพราะว่าเราใส่ใจทำ น้องบอยคิดถี่ถ้วนคิดรอบคอบทั้งหมดทั้งมวล พี่ก็ยังเคารพการตัดสินใจของน้องบอย ขอบพระคุณครับ หนูโอนเงินไปสมทบได้ที่ไหนไม่ไม่ได้รับเป็นเงินครับผมรับเป็นสิ่งของผมไม่ได้ ไม่ได้จัดการผมไม่อยากจัดการเรื่องเงินครับแต่มีที่เขารับบริจาคเยอะอยู่นะครับเห็นเขาบริจาคเยอะ อยู่แต่ก็ต้องเลือกดูตาม หน่วยงานที่เราเชื่อมั่นได้นะครับก็บริจาคกันคนละเล็กคนละน้อยนะแต่ผมรับแค่เป็นของครับที่จริงคือผมก็จะคือผมมีเงินของตัวเองที่จะตั้งใจที่จะซื้อไปแล้วอยากไปด้วยตัวเองเพราะว่าผมผมก็เลยประกาศเผื่อมีคนมาสมทบฝากของติดรถผมไปให้ผมเป็นตัวแทนไปมอบ ทหารเนี่ยเขาฝึกวิธีการดำรงชีพใน ในพื้นที่ในสถานการณ์ได้เลยแต่ว่าประชาชนเนี่ยบางบางทีผู้เฒ่าผู้แก่มันเอาอะไรไม่ได้อะพี่พี่โอแล้วก็มาเลยอะ มาแต่ตัวเงี้ยสงสาร ครับผมตอนนี้สถานการณ์หนักยิ่งกว่าเดิมอีกครับพี่ผมจะไปคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ